สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับเอาละครับผมวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆมาดูห้องสะสมของผม <laughs> ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าในห้องผมตอนนี้เหลืออะไรบ้างเท่าที่ดูนี่คือขายออกไปเยอะเหมือนกันนะมันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องขายออกไปนะฮะบางสิ่งบางอย่างจะพยายามไม่ยึดติดก็จะขายในสิ่งที่เราไม่ได้เก็บออกไปหรือบางสิ่งบางอย่างเราอยากเก็บแต่จำเป็นต้องขายการทำช่อง YouTube นะฮะหนึ่งคือคอนเทนต์แต่ละทุกคอนเทนต์นะค่าใช้จ่ายบานบานบาน วันนี้ผมจะพามาดูนะฮะว่าเหลืออะไรกันบ้างก่อนไปดูนะฮะฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะถ้าไม่กดกระดิ่งนะมันไม่แจ้งเตือนจริงๆนะครับผมก่อนไปดูฮะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมนับถือนะฮะบูชานะครับท้าวเวสสุวรรณนะฮะแล้วก็มีราหูราหูอมจันทร์อยู่ตรงใต้ฐานนะฮะนี่รีวิวกันสาธุครับ นะฮะสาธุครับผมขอให้คนติดตามหนึ่งล้าน sub เร็วๆเด้อภายในปีนี้นะครับสาธุมีคนดูแต่ละคลิปเป็นล้านล้านวิวด้วยเถิด <laughs> ฮะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางใจนะฮะก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่อันนี้สิ่งแรกครับมันมีมูลค่ามากกว่าสิ่งของที่หายากนะอันนี้คือสิ่งที่พี่บอมของเรานะพี่บอมเป็นคนวาดให้ผมส่งมาให้เลยที่งาน meeting โอเดงย่าสวยมากนะครับตู้แรกฮะเห็นไฟไหม <laughs> ไฟสีชมพูนะครับตู้ของเกมนะครับแล้วก็จะมีโมเดลแทรกซึมเข้าไปหน่อยหนึ่งฮะจะเป็นมาริโอนะฮะกับเครื่อง Famicom นะฮะถ้าตลับเกมนะดราก้อนบอลทุกภาคเลยนะครับแล้วก็อ่า Dragon Quest เกมที่ผมชอบนะฮะก็จะเก็บสะสมไว้นะเพื่อที่จะรำลึกถึงตอนเด็กๆนะฮะคือตอนเด็กๆนี่ชอบมากเครื่องซูเปอร์นะครับผมเครื่องซูเปอร์ Famicom เกมดราก้อนบอลทั้งนั้นเลยนะแล้วก็โมเดลตั้งโชว์หน่อยหนึ่งอันที่สามก็เป็นเครื่อง PlayStation หนึ่งนะครับนี่มี Rockman ขับรถด้วยแล้วก็มี Final Fantasy นะครับแผ่นมีอีกนะแต่เก็บไว้ในกล่องนะฮะอันนี้ก็มาโชว์แค่บางบางเกมนะครับอันข้างล่างครับ PlayStation สองฮะ PlayStation สองนะฮะก็จะเป็นโมเดลคลาวนะครับขับรถโคตรเท่อันเนี้ยจากตู้นี้นะครับก็จะมาเป็นตรงนี้ครับเป็นโต๊ะคอมของผมนะฮะเปิดหน่อยโชว์หน่อยเปิดแสงปุ๊บว้า <laughs> มาแล้วนะครับผมดูนี่โต๊ะคอมที่ผมคือเห็นแล้วหายเหนื่อยอ่ะเห็นแล้วแบบว่ามีพลังในการทำงานอ่ะมันเป็นจุดที่ผมชอบนั่งมากที่สุดนะฮะก็คือเป็นการนั่งทำงานนั่งมองแสงสีเสียงแล้วก็โมเดลต่างๆที่ผมรักนะฮะก็จะมีโมเดลเรียงรายไปหมดนะครับนี่ตรงนี้โมเดลก็เป็นดาบพิฆาตอสูรก็มีนะฮะนี่ยูยูฮาคุโชยูสุเกะกับคุรามะนะครับสกอตเทปครับไม่เกี่ยวเลย นะฮะแล้วก็จะมีเหรียญนี่เหรียญสองอันนี้อันนี้ผมลงขายอยู่นะใครสนใจก็มาเอาไปได้นะครับติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าจะเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์ในการทำช่องนะครับผมอ่าถ้าใครซื้อเดี๋ยวผมแถมเซลล์ตัวนี้ด้วยนี่เซลล์ตัวนี้นะครับเซลล์งานจีนนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโมเดลตัวเล็กๆของดาบพิฆาตอสูรนะผมวางเรียงเลยผมชอบมากเลยน่ารักมากวางเรียงไว้ใต้คอมนะโอ้ยสวยหมดเลยนะฮะอันนี้ก็การ์ดนี่โมเดลเห็นไหมดราก้อนบอลนะมีทุกอย่างนี่โคนันอันนี้ก็เป็นแผ่นป้ายนะมันเหมือนสะท้อนแสงใช่ป่ะมันเหมือนมีไฟใช่ป่ะมันไม่ได้มีไฟนะมันเป็นเหมือนสีสะท้อนแสงอะพอโดนไฟปุ๊บโอ้โหสีออกมาแบบเหมือนเปิดไฟเลยนะมันไม่ใช่ไฟนะน่ะมุมนี้ฮะโอ้ยสวยไหมล่ะนี่มุมของ ที่ผมเก็บสะสมนะครับ ก็ยังเหลือตุ๊กตาที่ผมไปคีบมานะฮะแล้วก็จะมีโมเดลอยู่ในกล่องอีกเนี่ยไม่ได้มาโชว์นะมันก็อยู่ในกล่องเนี่ยโอ้นะดูข้างล่างกันข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังก็ยังมีอยู่แหละครับแต่ก็เก็บเอาไว้ไม่มีที่โชว์งาน Maximatic เนี่ยเต็มหมดเลยครบทุกตัวเลย ดับเบิลยู ซี เอฟ นะฮะก็เหลืออยู่แค่นี้นะฮะเป็นชุดๆเลยตอนนี้ผมเก็บเป็นชุดๆไงชุดไหนที่ผมเก็บก็คือจะเก็บเอาไว้ตัวไหนที่ไม่ได้เก็บผมก็ขายไปเลยก็จะมี Iron Man นี่ Iron Man งานแท้นะตัวนี้งานแท้นะข้างในนี้ก็จะมีอ่ะโมเดลตั้งอีกอะตั้งทุกจุดอะพยายามตั้งให้มันเต็ม <laughs> แล้วก็เต็มแล้วจริงๆนะฮะก็มาอีกมุมหนึ่งตรงนี้แล้วกันพอลูกครับโกคูกับบาดักนะฮะอันนี้สวยคู่นี้สวยแต่ยังหาที่ลงไม่ได้คู่นี้สวยนะฮะยังหาที่ตั้งไม่ได้ฟรีเซอร์อันนี้ก็บิงโกนะนี่มาตรงนี้รกหน่อยนะตรงนี้กล้องเว็บแคมยังไม่ได้เก็บเลยบางทีห้องมันยังไม่มีที่เก็บแบบไม่รู้จะเก็บไปไหนแล้วอ่านี่คืออีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่ผมบอกเลยว่าประทับใจที่สุดนะครับก็คือการวาดเหมือนกันนะฮะวาดเป็นการ์ดมาให้ผมเลยของน้องออฟนะฮะส่งมาให้วาดกับมือเลยนะสองรูปนี้นะครับสวยงามมากชอบมากนะแล้วข้างหลังก็จะเป็นโมเดลงานจีนที่ทำรีวิวไปนะครับทุกคลิปเลยมีนะไปดูได้นะครับย้อนไปดูคลิปหลังๆได้อ่าอันนี้งานแท้ยืนไว้เฉยๆคือมันไม่มีที่เก็บอะบางทีอยากจะโชว์เหมือนกันก็เก็บออกมาตั้งโชว์ไว้นะครับขนมนะฮะขนมแถมของแถมอะผมก็เก็บไว้แต่ไม่ได้รีวิวอะเพราะว่าดาบพิฆาตอสูรนี่ผมยังไม่ค่อยได้รีวิวนะโมเดลมีนะมีเพียบเลยนะเกือบครบนะเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นข้างหลังอะเต็มหมดเลยแต่ไม่ได้รีวิวเลย <laughs> เพราะบางทีผมยังจำตัวละครไม่ค่อยได้แต่ผมชอบดูไงงานจีนนะครับผมงานจีนบูขวดลิโพนะฮะนำมาให้เก็บสะสมสำหรับคนที่รักดราก้อนบอลว้าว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 อ่ะให้ดูกันแบบกว้างๆเลยนะฮะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> ไอโมเดลงานกล่องมันยังอยู่เหมือนเดิมเป็นกำแพงงานกล่องนะฮะข้างในกล่องมีโมเดลนะเพราะว่าไม่ได้เอาออกมาตั้งโชว์นะครับไม่มีที่โชว์จริงๆอยู่ในกล่องแหละเก็บดองไว้อย่างนั้นนะรอให้มันมีสตูดิโอใหม่ก่อนตั้งใจว่าจะบิวแบบเป็นห้องแบบตู้โชว์ทั้งทั้งห้องเลยแล้วก็จะเอามาโชว์เป็นตัวโมเดลเลยสวยๆเลยแหละรอดูแล้วกันรอสตูดิโอ Xseed ให้เสร็จก่อนนะครับผมคือตอนนี้ยังเก็บเงินอยู่ คือมันต้องทยอยทยอยเก็บไปเนอะมันค่าใช้จ่ายมันสูงตอนนี้นะฮะหลายอย่างมากนะครับตรงนี้ก็หนังสือการ์ตูนซื้อมาซ้ำว่าจะแจกเพื่อนๆอยู่นะครับก็รอติดตามแล้วกันของแถมจากญี่ปุ่นเออน่ารักไหมอันนี้ก็เป็นงานกระชับปองฮะ ผมเห็นไหมครับเนี่ยโอ้มืดหน่อยป้ายมาจากงานโอเดงย่าขอเข้ามานะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเอาสำหรับรีวิวนะตรงนี้นะจะมีกระดาษทิชชู่ <laughs> แล้วก็มีโมเดลนะครับผมน่าน่ารักมากตัวนี้ตัวนี้สวยนะโกคูขี่เมฆเนี่ยขี่เมฆฟิว โตอย่างโตอย่างตรงนี้ก็จะมียูยูฮาคุโชนี่ยังไม่ได้แกะเห็นเปล่ามีอยู่เลยครบทุกตัวเลยหกตัวสวยมากสวยมากอันนี้ก็เป็นของโคนันเนี่ยกระจุกกระจิกในกล่องเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะข้างล่างในชั้นเนี่ยเต็มไปหมดแล้วต้องมีตรงนี้อีกให้ดูใต้ชั้นก่อนใต้ชั้นใต้โต๊ะอ่ะบอกให้ว่ากล่องโมเดลงั้นเลยนะครับยังไม่ได้รื้อออกมาเลยอ่ะคือมันเก็บจนแบบว่าโอ้โหนานมากให้ดูให้แอบดูก่อนมีกล่องอะไรบ้างอ่ะอันนี้เดี๋ยวเตรียมรีวิวเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับอันนี้ก็มังกรนะฮะโอ้เยอะแยะหมด <laughs> มาดูข้างบนต่อนี่ก็เป็นตู้เก็บกล้องนะฮะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะฮะทีวีที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนานมากแล้วย้อนยุคหน่อยนะฮะย้อนยุคสำหรับคนที่เก็บสะสมเกมนะเป็น retro game ไปนะฮะ retro game ยุค แปดสิบ เก้าสิบน่ะเขาใช้ทีวีหลังเต่าเขาเรียกทีวีหลังเต่าเนอะแต่เนี่ยมันสวยดีผมก็เลยสั่งมาสั่งมาทำคลิปนี้ก็เป็นแพ็กแมนไฟเปิดได้นี่เป็นไงล่ะอันนี้ก็ของมาริโอนะครับผมผมก็ชอบมาริโออันนี้เป็นโคมไฟสวยน่ารักมากมีเสียงด้วยมุมเกมมุมเกมก็จะมีหนังสือการ์ตูนนะฮะการ์ตูนเก่านะแล้วก็เป็นการ์ตูนยายบะนี่ไม่ใช่ยายบะดาบิค่านะเจ้าหนูซามูไรข้างล่างนี้ก็เป็นไดตะลุยแดนเวทมนต์รุ่นใหม่นะฮะผมเก็บสะสมให้มันครบเลยทุกเล่มเลยอันนี้เพย์สามตรงนั้นก็เป็นพวกแผ่นเกมหมดเลยข้างล่างอ่ะมันเยอะมากอ่ะดูให้ดูเยอะมากนี่ดาบพิฆาตอสูรเห็นไหมยังไม่ได้แกะเลยวางไว้ <laughs> เนี่ยตลับเกมมีหมดครับนะฮะของสะสมของผมคือสะสมจน มันไม่ได้โชว์บางทีมันเสียดายเหมือนกันอ่ะเฮ้มุมนี้เปิดไฟนิดนึงขอไฟหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเซนเซอร์นี่ไฟเซนเซอร์สวยนะเห็นไหมพอมีไฟแล้วสวยนะครับผมไดตรุยแดนเวทมนต์นะครับอันนี้นี่ให้ดูให้ดูข้างล่างก็เป็นงานที่เก็บสะสมงานจีนนะครับตัวเซลล์นั้นงานแท้นะนี่มีโมโลมีฮิโตะข้างล่างก็เป็นหนังสือหนังสือดราก้อนบอลนะครับผมที่เป็นรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเขียนการ์ตูนเรื่องนี้มานะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นขวดน้ำเย็นๆนะฮะครบทุกแบบเลยนะครบทุกลายนะฮะเก็บจนครบก็มีโมเดลตั้งไว้นะฮะหนามุมนี้ก็เป็นของโอเรงย่าโอเรงย่าที่สำหรับเวลาเราไปงานต่างๆ meeting หรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่ส่งมาให้เราหรือเพื่อนๆส่งมาให้ฮะก็จะเก็บไว้ตรงนี้ครับเป็นของโชว์นะครับมุมของโกคูกับจีจี้ <laughs> มีเบจิต้าแทรกมาด้วยนะครับก็เป็นมุมโมเดลแหละครับตรงนี้ฮะโมเดลนะเปิดไฟได้นะมีไฟเห็นไหมสั่งได้นะไฟยังเหลืออยู่นะครับมีเซนเซอร์ปุ๊บนะติดละสวยพอมีไฟแล้วสวยเห็นไหมดูมีมูลค่าขึ้นมาเลยด้านบนมาริโออยู่ในกล่องนะแล้วก็อาหัวป๊อปคอร์นถังป๊อปคอร์นก็เก็บหมดนะฮะเก็บหมดแต่ไม่ค่อยได้ทำรีวิวเท่าไหร่ไดโอรามาทำเองนะฮะ <laughs> แล้วก็เอางานกระชับปองงานไข่ใหญ่มายืนไว้เท่ๆนะฉากดาวตาแม็กทำเอง <laughs> ภูมิใจภูมิใจนะครับผมมาตรงนี้อีกหน่อยนึงแหม อาหมวยเราอาหมวยเราเอเดวองนะฮะแล้วก็จิลวาเลนไทน์ลีอองสกอตเคนเนดีนะครับผมโปสเตอร์นะฮะจากคุณโยคุโดให้มาก็จะมีข้างนอกอีกแหละแต่ก็อย่าไปเลยมันรกข้างนอกรกมากนะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับห้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ DonnyXseed นะฮะก็อันไหนที่ขายได้ก็ขายไปเพราะว่าบางทีตอนนี้ต้องใช้ทุนนะฮะในการพัฒนาช่องไม่ได้ขายเอากำไรอ่ะขายเอาทุนขึ้นมาด้วยซ้ำนะฮะขาดทุนอีกต่างหากนะครับก็คือขายไปให้มันออกไปก่อนเพื่อที่จะเอามาสมทบทุนในการทำช่องให้พัฒนาให้มันพัฒนาช่องให้มันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าการทำคอนเทนต์หรือว่ามีการจ้างงานมามันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่รองรับในการจ้าง <laughs> ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายงานที่จ้างเงี้ยโอ้โหมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะเขาไม่ไว้ใจเราเราจะทำงานให้เขาได้ยังไงอ่ะจริงป่ะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับผมห้อง DonnyXseed ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็เก็บที่สบายใจตอนนี้ติดตามคลิปต่อๆไปแล้วกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไรบ้างนะฮะก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยครับมีรีวิวบ้างมีไปนู่นบ้าง vlog มั่วๆซั่วๆบ้างมันเป็นการฝึกไปในตัวครับตอนนี้ก็ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะจะได้ไม่เบื่อกันนะฮะแต่ก็โมเดลไม่ทิ้งแน่นอนนะฮะมันจะมีมาเรื่อยๆนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars.